คำเตือน ข้อมูลทั้งหมดจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางประกอบการตัดสินใจ สำหรับผู้ที่มีความสนใจแนวทางลอตเตอรี่ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น
สวัสดีค่ะ แม่หญิง บารมีพารวย ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ ช่องที่จะทำให้คุณรวย ใครไม่รวยก็ขอให้รวยในงวดนี้นะคะ มาแล้วนะ เลขเด็ดของแอดแม่ต้น แอดบูนและผีน้อยให้โชค แต่ก่อนอื่นก็อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามคนละหนึ่ง subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินในการทำคลิปด้วยนะคะ ไปเริ่มต้นกันด้วยเลขแม่นๆของแอดแม่ต้น มีผลงานติดกันมาแล้วสองงวด สิบหก พฤศจิกายนให้ หนึ่งสี่ หนึ่งสี่ ก็มาล่างเป๊ะๆ ล่าสุด หนึ่ง ธันวาคม ให้ หนึ่งเก้า กับ เก้าเจ็ด หนึ่งเก้า ก็มาล่างเป็นตัวกลับ สำหรับ เก้าเจ็ด ก็เข้าบนฟ้าแบบตรงเป๊ะเลยค่ะ ปังมากๆ เด้งบนเด้งล่างเลยค่ะ งวดนี้แม่ต้นก็ให้มาแล้ว สิบหก ธันวาคม สามตัวเม็ดเดียว ฟันที่ ห้าเก้าสอง สองตัวมี ห้าเก้า ห้าสอง กับ เก้าสอง เน้นสุดๆ ห้าเก้า เลข ห้าเก้า ก็ตรงกันกับแอดวิษณุกับพี่นวลพาปลดหนี้ มาดูกันว่าเลขของแอดแม่ต้นจะเด้งบนล่างในงวดนี้อีกไหม ขอบคุณเจ้าของข้อมูลค่ะ ต่อด้วยข้อมูลของแอดบูนเป็นข้อมูลใหม่นะคะ ซึ่งงวดที่แล้ว หนึ่ง ธันวาคม แอดบูนให้ เก้าหนึ่ง เก้าหนึ่ง ก็มาตรงๆ เข้าเลขล่าง สำหรับงวดนี้ สิบหก ธันวาคม แอดบูนให้เด่น เจ็ด กับ สอง เลขสองตัวมี เจ็ดศูนย์ เจ็ดห้า สองศูนย์ กับ สองห้า เลข เจ็ดศูนย์ กับ เจ็ดห้า ก็ตรงกันเลยกับเลขของแอดใต้ฟ้ากับมะยมแดงนำโชค มาดูกันว่าแอดบูนจะทำผลงานได้อีกเป็นงวดที่สองไหม ขอบคุณเจ้าของข้อมูลนะคะ ปิดท้ายกันกับเลขของผีน้อยให้โชค มีผลงานติดกันมาสามงวด ในงวด หนึ่ง ตุลาคม สิบหก ตุลาคม กับ หนึ่ง พฤศจิกายน สำหรับงวด สิบหก พฤศจิกายน ของแท้ไม่มา แต่ของปลอมเข้านะ และล่าสุด หนึ่ง ธันวาคมที่ผ่านมา ก็หลุดหมดทั้งของแท้และของปลอมเลยค่ะ มาดูงวดนี้กันดีกว่าค่ะ ไม่แน่ว่าผีน้อยให้โชค อาจจะกลับมาทำผลงานในงวดนี้ก็ได้นะ สิบหก ธันวาคม สามตัว มี เจ็ดหกหนึ่ง กับ ศูนย์สามเก้า สองตัวมี เจ็ดหก หนึ่งหก กับ สามเก้า แน่นอนว่า เจ็ดหก ก็เป็นเลขที่ดังมากๆของงวดนี้ และ เจ็ดหก ก็ตรงกันกับ แอดใต้ฟ้า อาจารย์นอตตี้ อาจารย์รณกฤษ แอดอมรินทร์ แอดขวัญ แอดสุดปัง และอีกหลายๆสำนัก แต่ถ้าใครอยากจะหนีเลขดัง ก็มี หนึ่งหก กับ สามเก้า ให้ได้พิจารณากันนะ ก็ขอให้ผีน้อยให้โชค กลับมาทำผลงานเด็ดๆ ในงวดนี้นะคะ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลทุกๆข้อมูลมากๆค่ะ หวังว่าทั้งหมดนี้จะเป็นแนวทางที่ดี หากมีข้อผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ สุดท้ายนี้ช่องแม่หญิงบารมีพารวย ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านได้รางวัลใหญ่ในงวดนี้นะคะ ใครกดไลค์ขอให้ได้เงินหมื่น กดแชร์ให้ได้เงินแสน กดติดตามให้ได้เงินล้าน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ โชคดี รวยรวยรวยค่ะ